ช่วงโควิดมาวิ่งที่เนี่ยได้สองเที่ยวต่อวันรถสองคันหนักเป็นแรกๆไม่มีใครเดินทางเรามีครอบครัวแล้วเราก็ต้องสู้ถึงใครจะเป็นรัฐบาลหรือจะเป็นอะไรเราก็ต้องสู้เหมือนเดิมเราพึ่งเขาไม่ได้
อืม
เราต้องพึ่งตัวเองให้มากที่สุดก็เติมทุกวันวันละสองร้อยเป็นเกณฑ์ขึ้น
ว่า อืม การขนส่งคนในตลาดตัวเมืองอะค่ะ ราคามากขึ้นน้อยลงยังไง?
ก็ ตลาดเรารถเขียวก็ยี่สิบห้าบาทตลาดพลอยก็สามสิบบาท
อืม
โรบินสันก็สี่สิบบาท
ค่ะ มีคนเดินทางไกลไปนอกอำเภอไหมคะ?
มีครับ
อืม
มีอย่างไปขลุง
อืม
ไปบ้านแหลมอย่างเงี้ย
อืม ขี่มอเตอร์ไซค์พี่เที่ยงก็ไปส่ง
ครับ ครับแล้วแต่ตกลงราคากันไป
อืม ราคาน้ำมันที่มันปรับตัวขึ้น มันเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ?
ว่ามันจำมันก็ปรับขึ้นอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
อืม
ไม่ได้กดได้เกณฑ์ไม่ได้จำเลย
ช่วงโควิดปัญหาเป็นยังไงบ้าง?
เป็นปัญหาเยอะเกือบเอาตัวไม่รอดเพราะว่ามันค่าใช้จ่ายเดี๋ยวนี้เห็นว่าของข้าวของอะไรมันแพงหมดช่วงโควิดเริ่มแรกนะ
อืม อืม
มาวิ่งที่เนี่ย
อืม
ได้สองเที่ยวต่อวันรถสองคัน
อืม โอ้โฮ อย่างงั้นเลย
หนักเป็นแรกๆไม่มีใครเดินทาง
เออ
จะไปจะไปตราดจะไปแสนตุ้งเขาก็ไม่ให้ไป
อืม
วิ่งในเฉพาะในตัวเมืองเราเนี่ย
เออ ต่อ เมื่อก่อนเติมน้ำมันต่อวันนี่เท่าไรคะ กี่บาท ที่ไม่ใช่ช่วงน้ำมันสูงขึ้น?
สมัยรถวิ่งดีๆวันหนึ่งก็สามสี่ร้อยก็มีเพราะมันเติมหลายเที่ยว
อืม รายได้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่เที่ยง?
รายได้ รายนี้ลดลงเยอะพออยู่ได้เท่านั้นเอง
อืม
มันจะให้ดีอย่างเก่าเลยจะนี่ไม่ได้ถ้ามีหนี้มีสินคือจบละหมด
อืม
ต้องไปหารับจ้างอย่างอื่น
อืม
พอเราอายุก็มากขึ้น
ค่ะ
เราไปหากินอย่างอื่นก็ไม่ไหว
แล้ววิ่งกี่โมงถึงกี่โมงพี่เที่ยง?
ออกมาตามปกติเจ็ดโมง
เจ็ดโมง กลับบ้าน
กลับบ้านก็ถัวเฉลี่ยว่าผมก็ต้องมีสามทุ่มขึ้นช่วงเทศกาลตั้งแต่เป็นโควิดมาเหมือนเดิม
อืม ไม่เหมือน
คนก็ไม่ค่อยใช้บริการเขากลัว
อืม
เราก็กลัวเขาเขาก็กลัวเรา
อืม
แล้วคนก็เดี๋ยวนี้รายได้ก็ไม่ค่อยมี
อืม
ทุกคนก็ต้องผูกคอตัวเองรัดตัวเองไว้ให้แน่น
อืม
ไม่จำเป็นเขาก็ไม่เดินทาง
อืม
ถ้าไม่จำเป็นเขาก็ไปขึ้นเขาก็โทรให้ทางบ้านเขามารับกำลังใจเนี่ยคือเรามีครอบครัวแล้วเราก็ต้องสู้
อืม
ถึงใครจะเป็นรัฐบาลหรือจะเป็นอะไรเราก็ต้องสู้เหมือนเดิมเราทำมาหากินเหมือนเดิม
อืม อืม จริง
เราพึ่งเขาไม่ได้
อืม
เราต้องพึ่งตัวเองให้มากที่สุด
ค่ะ
มาเที่ยวก็ไม่ได้
เออใช่
วันวิ่งถึงห้าสี่ห้าร้อยโลก็มี
โอ้โฮ
สามร้อยโลสองร้อยโลอย่างเงี้ย
อืมโอ้โฮ มันขี่ดีเหรอคะ Click Honda Click มันประหยัดน้ำ